รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่ง ของนายสังคมโคตรมี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองปอ ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านหนองปอ โรงเรียนบ้านหนองปอตั้งอยู่เลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดหมู่ที่สอง ตำบลหนองเรือ อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคาม มีพื้นที่สิบไร่สองงาน มีเขตบริการสามหมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองปอ บ้านนาเหนือ และบ้านนากลาง โรงเรียนบ้านหนองปอ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนสิบคน โรงเรียนบ้านหนองปอ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีนักเรียนจำนวน เจ็ดสิบแปด คน ปฐมวัยจำนวน สิบสาม คน ประถมศึกษาจำนวน หกสิบห้า คน โรงเรียนบ้านหนองปอ มุ่งจัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะด้านต่างๆมีคุณธรรมจริยธรรม ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบหกเดือน หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทของสถานศึกษา ความจำเป็น และความต้องการของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลาง ความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศกำกับการจัดการเรียนรู้ เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากร มีการพัฒนา ใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ ตอนที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำคำสั่งมอบหมายงานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สร้างความเสมอภาคทางการศึกษา และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ บริหารการจัดการศึกษาตามบริบทของชุมชน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐานการศึกษา มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้นำชุมชน ภาคีเครือข่ายความร่วมมือ ในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ด้านที่ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้ารับการอบรมพัฒนาตนเองและวิชาชีพ อบรมทางไกล ผ่านโปรแกรม Zoom Google Meet จัดทำข่าวสารประชาสัมพันธ์ทางเพจและเฟซบุ๊กของโรงเรียน ตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายดังนี้ หนึ่ง โครงการการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป้าหมาย เพื่อให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นและสังคมได้อย่างมีความสุข สอง โครงการพัฒนาบุคลากร เป้าหมาย เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้พัฒนาตนเองตามมาตรฐานวิชาชีพ สาม โครงการโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชร เป้าหมาย มุ่งพัฒนาให้โรงเรียนเป็นสถานที่ที่มีความสะอาด ปลอดภัย มีคุณภาพตามมาตรฐานสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการ องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานที่โดดเด่นในรอบหกเดือนที่ผ่านมา โดยมีผลงานที่เกิดขึ้นดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านสถานศึกษา หนึ่ง ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ติดต่อเป็นปีที่สอง สอง ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง ในการประกวดโรงเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติ สิบ ประการของจังหวัดมหาสารคาม ด้านที่สอง ด้านครูผู้สอน ได้รับรางวัลคนดีศรีสารคามจากสกสคจังหวัดมหาสารคามจำนวนสองคน ด้านที่สามด้านผู้เรียน ผลการทดสอบ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนเฉลี่ย หกสิบห้าจุดสามสาม และนักเรียนได้ หนึ่งร้อย คะแนนเต็มในด้านคำนวณจำนวนหนึ่งคน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก สอบเข้าห้องพิเศษที่โรงเรียนนาเชือกวิทยาสรรค์ได้จำนวนหกคน องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างเต็มความสามารถ เพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการต่อไป ขอบคุณครับ